สนับสนุนโดย ซินไบโอเอ็กซ์และไบโอ GDX คู่สีที่เข้าใจกระเพาะและลำไส้เพื่อสุขภาพดีจากภายใน บีฟิชข้าวเกรียบเมืองนารา และมัสปอใช้ดีใช้ทนต้องกระเป๋ามัสปอ
พี่น้องครับขออนุญาตเติมชาไปด้วยคุยกับพี่น้องไปด้วยนะครับแหมพอกินบอสคอฟฟี่แล้วก็ตบท้ายด้วยชาอ่อนๆนะแต่อหน่อยเนี่ยแหมได้บรรยากาศเลยนะ
ครับ อื มๆๆๆ จริงนะพี่เต้ยอืม
พี่น้อง มานั่งจิบชาคุยกันได้นะ
ครับครับ
ก่อนอื่นเนี่ยอาจารย์รายการดีๆแบบนี้เนี่ยนอกจากบอสคอฟฟี่บอสโกโก้แล้วเนี่ยเราได้รับการสนับสนุนจากผลิตภัณฑ์ในวันนี้ช่วงนี้เนี่ย3ชิ้น
อืม เป็นยังไงบ้างพี่เต้ย
มีอะไรบ้างเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะตัดไปอย่างอื่นเลยอยากให้พี่น้องเห็นตะกร้าเหลืองๆข้างหน้านะข้างๆอาจารย์น่ะยังว่างอยู่ใช่ไหม
ครับ อืม ตะกร้าว่างอาจารย์พี่เต้ยครับ
ว่างอยู่ยังรับสปอนเซอร์พี่น้องความช่วยเหลือได้อยู่นะ
อืม
ยังมีได้อีกนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณที่ร่วมช่วยเหลือมาแล้วจากมาริยันกรุ๊ปนะครับมีผลิตภัณฑ์2อย่างนะครับ
ครับครับครับ อืม
อันแรกคือ Bio GDX นะครับแล้วก็
ครับ
Sin Bio X นะครับทั้ง2อันนี้ช่วยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยพออายุเยอะแล้วอาจารย์เรื่องขับถ่ายเรื่องการย่อยมันแย่ผมเองยังเป็นเลย
ครับ อื มๆๆ ครับครับ
บางทีทานเนี่ยที่อ้วนๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ
อืม
ถ่ายไม่ดีกินน้อย
อืมไม่ได้กินเยอะอะไรใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่ได้กินเยอะอะไร
<chuckles>
นะก็สนับสนุนกันอันนี้ของดีมากแล้วก็คนที่ดูแลเนี่ยเขาเป็น
ครับ
เขาเรียกอะไรฮะเป็นคนที่ดูแลเรื่องยาโดยเฉพาะเลยเป็นเภสัชกรด้วยนะ
อื มครับครับครับ
ผลิตออกมาในของดีแน่นอนอันต่อไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่คลาสสิกและดูแลเรามาโดยตลอด
ครับ
นะฮะไม่เคยครั้งไหนเลยที่ไม่ดูแลนี่ครับ B Fish ครับข้าวเกรียบปลาเมืองนารานะแล้วก็เป็นคนหนุ่มคนสาวนะที่ทำตัวผลิตภัณฑ์เขาอร่อยแล้วก็สม่ำเสมอของเราทรงตอบแทนท่านอย่างมากมายสุดท้ายที่เห็นเท่ๆอยู่ข้างๆผมเนี่ยนะนี่นะฮะกระเป๋านะครับอันนี้เนี่ยนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ อื มๆๆๆ ครับ ครับ อืม
ยี่ห้ออ่านว่ามัสปอนะ
มัสปอ
มัสปอนะฮะเป็นของคนไทยของเรานี่แหละนะครับแล้วเขามีออฟฟิศที่ประเทศมาเลเซียด้วยนะฮะอันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะ
ครับ อืม
ทางขวามือนี่ก็เป็นกระเป๋าแบบเท่ๆแบบมอเตอร์ไซค์แก๊งมอเตอร์ไซค์หรือว่าการเป็นไรเดอร์ต่างๆนะฮะก็สามารถใช้ได้กันน้ำกันฝนต่างๆก็เป็นสปอนเซอร์ที่มาช่วยดูแลรายการ
ครับ อืม ครับ
ศาสนาเดิมเติมสุขอยากให้พี่น้องมาสนับสนุนพวกเขานะครับและอย่าลืมนะตะกร้าเหลืองข้างหน้านี้ยังว่างอยู่
ครับ อืม
พี่น้องที่อยากจะสนับสนุนสามารถติดต่อมาได้เลยครับอาจารย์เมื่อกี้นี้ฟังเรื่องราวของท่านหญิง
ครับ อื
คอดีจ๊ะโอ้โหกำลังแบบภาคภูมิใจดีใจแทน
มๆๆๆๆ ครับครับครับ
เรียกว่าวีรสตรีคนแรก
เรียกได้เลยเรียกได้เลย
ท่าน เรียกได้เลยเนี่ยอยากเล่าให้อาจารย์เล่าต่อเมื่อกี้ยังไม่จบฮะ
ครับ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 จริงๆแล้วนะครับมันมีความต่อเนื่องพี่เต้ยว่า
ครับผม
เราเองเนี่ยเราได้เห็นถึง ความศรัทธาของเราในยุคนี้ ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นก็มาจากท่านหญิงคอดียะห์นี่แหละ
ครับ
จุดเริ่มต้นเนี่ยที่เขาใช้คำว่าเปรียบเสมือนกับเป็นอิฐก้อนแรกเนี่ย
อืม
ที่จะถูกร่างสร้างสังคมมุสลิมเนี่ย
ครับครับ
มาจากท่านนบีแล้วก็ท่านหญิงคอดียะห์นี่แหละ
อืม
ครอบครัวสำคัญมากพี่เต้ย
อ่าฮะฮะใช่ใช่
ได้รับการดูแลได้รับการเอาใจใส่ได้รับการปลูกฝังนะครับจนกระทั่งท่านนบีมั่นคงมี back คอย support เวลาแบบว่าสภาพจิตใจมันไม่ดีแล้วกลับไปบ้านแล้วเจอเสียงกล่นด่าหรือพูดจาไม่ดีเนี่ยมันไม่มีกำลังใจ
อืมอืมอืมจริงจริง จริงจริง จริงกันแนะกันแหนนู่นนี่นะโอ้ย
กันแน่กันแหน
ฉันไม่ไหวฉันเหนื่อยอยากนอนละไม่มีกำลังใจ
ใช่ ผมเองเนี่ยมานึกต่อพี่เต้ยถ้าสมมติว่าเนี่ยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะสมมุติว่าในมุมตรงกันข้ามที่ท่านนบีต้องเผชิญกับความหนักอกหนักใจเช่นเจอท่านจิบรีนเอาวะฮีมาแล้วท่านนบีกลับไปบ้านบอกเพี้ยนแล้ว
ครับครับ อืมอืมอืม อืมอืม อืม
ไปแล้ว
ไปแล้วเนี่ย
มุฮัมมัดไปแล้วแกเพี้ยนไปหรือเปล่านู่นนี่นั่น้
เออ โอ ไม่อยากคิดเลย
ผมว่าจบเลยนะ
ไม่อยากคิดเลยว่ามันจะเลวร้ายขนาดไหน
เลวร้ายขนาดไหนแต่ปรากฏไม่ใช่ไง
อืม
กลับให้กำลังใจถึงแม้ว่ายังไม่รู้เลยนะไอ้ความจริงมันเป็นยังไงอ่ะแต่ให้กำลังใจไปก่อนแล้ว
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ยืนหยัดในการที่จะเดินหน้าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างสันติภาพแล้วเนี่ยนะครับ
อืม และทุ่มเท
แล้วทุ่มเท
ซื่อสัตย์
ถูกต้อง
โอ้โห
แล้วก็คอยให้การดูแลในทุกมิติเลยนะครับจนกระทั่งสิ่งหนึ่งที่มันถูกการันตีเนี่ยว่าเป็นแค่บุคคลเดียวที่ได้รับการให้สลามจากพระเจ้า
อัลลอฮ์ให้สลามเลยเหรอฮะ
อัลลอฮ์ฝากสลามจากท่านญิบรีลเนี่ยมาหาท่านน้บีบอกว่าอัลลอฮ์ฝากสลามถึงคอดีญะห์
โอ มาชาอัลลอฮ์ มาชาอัลลอฮ์โหมีเกียรติมาก
สุดๆพี่เต้ย
นี่ผู้หญิงนะ
ผู้หญิงครับ
อัลลอฮ์รักมากไม่มีเหตุผลหนึ่งที่ได้ยินชัดนะอาจารย์ผู้ชายที่ยิ่งใหญ่
ถูกต้อง ครับ
ผู้ชายที่เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่คนที่ยิ่งมักจะมี สตรีที่ยิ่งใหญ่อยู่ภายหลัง
ถูกต้องเลยอันนี้ประโยคนี้ผมว่าชัดเจนมากชัดเจนมากซึ่งเราเองเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะพี่เต้ยว่าท่านนบีเนี่ยคุณแม่ท่านเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่ท่านอายุ6
และดูแล อืม
ขวบปีเองนะ
โอ้ยังเด็กมาก
อายุยังน้อยมากเลยนะดังนั้นเองเนี่ยพูดถึงมิติของเด็กกำพร้านะเขาต้องการคนที่จะมา
ครับ ครับ
support มาดูแลมาเอาอกเอาใจมาอะไรเนี่ยอัลลอฮ์จัดสรรได้อย่างลงตัวและสวยงามมาก
support อืม ท่านหญิงคอดีญะห์อยู่กับท่านนบีได้กี่ปีอาจารย์
อยู่กับท่านนบีเนี่ยก็ค่อนข้างนานนะพี่เต้ย
10 ปีเลยใช่ไหม
ท่านนบีเสียท่านหญิงคอดีญะห์เสียตอนอายุ65ปี
65
แสดงว่า15ปี
15 ปีนั่นคือหลังจากที่ท่านนบีรับวะฮีแล้ว10 ปี
ครับ
โอ
ถูกต้อง
้
ก็คือปีที่10ของการเป็นนบีเนี่ยคือปีแห่งความเศร้าโศกที่ผมได้บอกไป เสียคุณลุงนะปีนั้นแล้วก็เสียท่านหญิงคอดีญะห์ปีนั้นด้วย
อ๋อ อ๋อท่านคุณลุงที่คอยเป็นแบ็คอีกคนนึงนะแม้ว่าท่านจะไม่ได้รับอิสลาม
เรียกได้ว่าเป็นแบ็ค ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
นะโอ้เสียดายมาก
ดังนั้นก็เลยเป็นมิติหนึ่งที่ผมมองว่าสตรีที่มีเกียรติแบบเนี้ย
ครับ
ก็เป็นตัวอย่างให้กับพวกเราเนี่ยนะว่าเราเองแม้ว่ามองในมุมสตรีนะพี่เต้ยแม้ว่าเราไม่ได้เป็นสุภาพบุรุษ
อ่า
ที่จะมาทำความเข้าใจศาสนาหรือมาเผยแพร่ศาสนาเนี่ยดูท่านหญิงคอดีญะห์เป็นตัวอย่างสิ
อ่าอ่าอ่า ครับ อืม
คอย support ได้คอยให้กำลังใจได้ คอยเป็นแรงขับเคลื่อนอยู่หลังม่านเนี่ย
ความยิ่งใหญ่ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมาแสดง action อะไรให้เห็น
ถูกต้องถูกต้อง
นะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเห็นทั้งที่แจ้งและที่ลับ
ถูกต้องครับ
ท่านอยู่ในที่ลับท่านทำหน้าที่ของท่านในความเหมาะสมของท่านท่านคือวีรสตรี
ใช่
ได้เลยนะเพราะฉะนั้นผู้หญิงไม่ต้องกังวลในอิสลามเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำไมอิสลามถึงได้คอยปกป้อง
ใช่ถูกต้อง ครับ ครับ
แล้วก็ให้เกียรติผู้หญิงอย่างมากเพราะจริงๆผู้หญิงคือแรงผลักดันหลังม่านที่สำคัญ
ใช่ แล้วสำคัญที่สุดด้วย
อัลฮัมดุลิลลาห์ดีใจทำให้
ครับผม
อย่างน้อยนี่ได้ยินเรื่องของภรรยาคุณแม่ต่างๆเนี่ยและคอยดูแลไม่ว่าจะเป็นคนทำงานศาสนาหรือพี่น้องที่อยู่ในแวดวงใดๆก็ตาม
ครับครับครับ
พี่อย่างอาจารย์เนี่ยก็มีภรรยาที่คอย
ครับ ต้อง
ดูแลลูกอย่างดีอาจารย์มาลุยเลยอาจารย์บุคลีลุยเลยที่เหลือฉันดูแลให้ไม่มีกลับบ้านไปโอ๊ยไม่นู่นนี่บ่นไม่มี
ครับ ครับ ไม่มี
ดูแลอย่างดีอัลฮัมดุลิลลาห์นี่ก็เป็นความ
ครับ
สบายใจดีใจยิ่งใหญ่ของผู้หญิงในอิสลามนะครับ
ครับ ครับ
มาพูดถึงเรื่องของผู้หญิงอิสลามเมื่อกี้นี้เนี่ย คุณอารีนาที่มาคุยให้เราฟังนี่ก็ดูเหมือนท่านก็จะมาเข้ารับ มาเป็นมุสลิมใหม่แล้วมาศึกษาที่นี่ด้วย
มาทุกเสาร์ไม่เคยขาดเลยครับ <laughs> ไม่เคยขาดเลย
ไม่เคยขาดเลยฮะ แล้วท่านมาเรียนด้วย
ต่อเนื่องถ้าจะนับมาเนี่ยก็น่าจะ5 ปีได้แล้วพี่เต้ยใช่ครับไม่เคยขาดเลย
จริงเหรออาจารย์โอ้โหสุดยอดเลยเขาเรียนอะไรบ้างเนี่ยเขาที่แล้วอาจารย์เล่าให้ฟังเรื่องเรียนรู้เรื่องของพระเจ้า
ท่านมาตลอด พระเจ้าใช่ครับ
แล้วก็มีอะไรอีกบ้างฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหาที่เราได้นำเสนอเนี่ยนะครับอย่างที่นำเรียนไปในครั้งก่อนเนี่ยนะครับพี่เต้ยว่าเราคุยกันในมิติของไม่ใช่เชิงวิชาการจ๋า
บิสมิลลาห์ อือหือ
ไม่ใช่แบบว่าเอาเปิดตำราไปหน้านั้นไปหน้านี้อายะนั้นว่าอย่างนี้
โอ้ ดีจังเลย อย่างนั้นหลับเลยพี่อ่ะ
อัลกุรอานว่าไว้อย่างนั้นหะดีษว่าไว้อย่างนี้ก็มีวิชาการแบบนั้นก็มีนะครับแต่เราก็จะสอดแทรกสิ่งที่มันจะร่วมสมัยหรือว่าสร้างความเข้าใจให้กับเขาไปด้วย
อืม อือหืออือหือ การสอนเหมือนกับการเล่าเนี่ยดีกว่านะ
เหมือนกันเล่าเหมือนกันนั่งพูดคุยกันแบบนี้นะครับก็คุยเรื่องละหมาดครับ
เล่าเรื่องนั่งพูดคุย อ๋อ
อีกหนึ่งหัวข้อ
ครับ
ที่ทางโครงการผู้สนใจอิสลามมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันตินะครับได้ตั้งเป็นหลักสูตรเอาไว้เนี่ยหัวข้อที่ต่อเนื่องจากการเชื่อในพระเจ้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการละหมาด
ครับ ทำไมต้องเป็นการละหมาดจารย์
เรื่องการละหมาดเนี่ยพี่เต้ยหลายๆคนเนี่ยมักจะมองว่ามันคือพิธีกรรม
อืม
ที่เราก็มายืนด้วยกันนะ
แล้วก็ทำท่านู้นทำท่านี้
แล้วก็ทำท่านะแล้วก็หันขวาหันซ้ายแล้วก็เสร็จสิ้นแล้วก็จบแล้วก็เป็นภารกิจที่เรามุสลิมก็จะท่องกัน
นู้นนี่ ครับครับ เออ
ว่ามันเป็นหนึ่งในรุกลอิสลาม
ใช่
หรือหลักการเป็นมุสลิมเนี่ยนะจะมีชะฮาดะห์หรือปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์
อืม อ่า อืม
และท่านนบีมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ใช่ไหมครับสองดำรงไว้ซึ่งการละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลา
อื ม ห้าเวลา
อันนี้ที่เราจะท่องจำกันแล้วก็มีเรื่องซะกาตเรื่องถือศีลอดรอมฎอนแล้วก็ทำฮัจญ์อะไรแบบนี้นะครับซึ่งละหมาดก็ถือเป็นสิ่งสำคัญ
ใช่ใช่ อ่า ครับผม แน่นอน
แต่พี่เต้ย อันนี้ต้องนำเรียนกับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการทั้งที่เป็นมุสลิมเดิม
ครับ
แล้วก็เป็นมุสลิมใหม่มาเข้ารับอิสลามหรือผู้สนใจด้วยเนี่ยนะ
ฮะ
ว่าการละหมาดมันไม่ใช่เพียงแค่มาทำเป็นเชิงพิธีและท่าทางแล้วจบพี่เต้ย
แล้วมันยังไงอาจารย์
เราต้องเข้าถึง concept ของการละหมาดพี่เต้ย
อืม
เข้าถึง ความต้องการของการละหมาดที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงวางเอาไว้ให้อะ
ละหมาดทำไม
ละหมาดทำไม
เออ
นั้นหนึ่งในคำถามที่ผมเชื่อว่าพี่น้องต่างศาสนิกเองมีคำถามนี้เยอะมาก
ครับ
เหนื่อยไหมแก
เออ
เวลาคุยกับเพื่อนกันนะ
เออเออ
แกเหนื่อยไหมเนี่ยละหมาดวันหนึ่งเนี่ย5 เวลาเลยนะแก
โอ้โหเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่มากเลยนะแกแล้วก็แกแบ่งเวลายังไงเนี่ยมันดูยุ่งยากไปมากเลยในชีวิตแต่ลองไปถามมุสลิมที่เขาได้เข้าใจเข้าถึงแล้วเนี่ยพี่เต้ยเขาจะตอบว่าไม่อะฉันมีความสุข
เออ อืมอืมอืมอ่า ใช่ใช่ใช่ อ่าอ่าอ่า จริงจริง
ไม่นะฉันไม่รู้สึกว่ามันยุ่งยากมาแต่ฉันมีความสุขต่างหากและเหมือนว่าเราเคยพูดคุยไปแล้วในบางส่วนนี่นะว่าอย่ามองว่าการละหมาดเนี่ย
อืม
มันคือภาระ
อ่า
แต่จงมองว่าการละหมาดเนี่ยมันคือความรักสิ
โอ้
ถ้าเรามองแบบนี้พี่เต้ยผมเองเคยตั้งคำถามแล้วก็ยกตัวอย่างเนี่ยนะครับว่าเคยรักใครสักคนไหม
โอ้ น่ะ
เวลาเรามีความรักแล้วเนี่ยอย่างถ้าพูดถึงวัยรุ่นเยาวชนเนี่ยนะครับเขามีแฟนกัน
ครับครับ อืม
รักแฟนกันอะไรกันนัดเจอกันเนี่ยถ้านัดเจอกันได้วันหนึ่งจะนัดกันกี่ครั้ง
ทั้งอยู่ได้ทั้งวันครับ
ทั้งวัน
อืมบอกรักกันเนี่ย
เดี๋ยวบอกรักกันไปหวานกันแล้วหวานกันอีกหยอดกันไปหยอดกันมา
ใช่ใช่ ใช่ไม่เบื่อฮะ
ไม่เบื่อเนื่องจากรักไงพี่เต้ย
อ่า ใช่ใช่
ดังนั้นถ้าหากว่าเรามองในมุมของพระเจ้าเนี่ยที่พระองค์ได้มีโอกาสที่จะให้บรรดาผู้คนได้เข้าถึงพระองค์โดยไม่ต้องมีสื่อใดๆ
อ่า อ่า
เราไม่ดีใจหรอ
เออ
ที่พระองค์ได้เปิดโอกาสให้แบบนี้
โอ้ถ้าบางหลายคนไม่เคยมองมุมนี้เลยนะ
ใช่พี่เต้ย
มองเป็นภาระอะดูดิต้องละหมาดวันตั้ง5เวลา
เป็นภาระ จริงจริงจริง
แต่จริงๆแล้วละหมาดวันละ5เวลาเนี่ย5นาทีต่อเวลา5 5 25จะใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
คือ ต้องไล่ลำดับว่าวันหนึ่งเนี่ยมันกี่ชั่วโมง
เออ
วันหนึ่งมัน24ชั่วโมงใช่ไหมพี่เต้ยแล้วเมื่อกี้พี่เต้ยบอกว่า25นาที
24 ชั่วโมง 25
โอ้โหมันแบบ
ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของ
จะบอกว่ามัน
1ใน 24
เกือบ 10เท่านะความห่างของเวลาที่เราได้ให้เนี่ยนะ
โอ้ยกว่าดิ เออ
มันแบบว่าแสดงให้เห็นว่าเราให้เวลาน้อยมาก
ครับ
กับการที่เราได้เข้าเฝ้าต่อพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเองเนี่ยพอได้มีโอกาสได้ไปค้นคว้าแล้วก็เอามาเป็นกำลังใจให้กับผู้สนใจอิสลามเนี่ยนะครับก็ได้ตั้งคำถามว่าวันหนึ่งเนี่ย24ชั่วโมงเราให้กับอะไรบ้าง
อืม จริงจริงใช่
แต่พระเจ้าให้ชีวิตกับเรามากี่ปีแล้ววะที่เราได้มีลมหายใจและมีทุกสิ่งทุกอย่างแบบเนี้ยพระองค์เลยให้โอกาสมนุษย์เนี่ยได้คิดถึงพระองค์บ้าง
อืม อืม จริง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  อืม
ให้ได้เข้าเฝ้าพระองค์บ้าง
อืมอืมอืม
และพระองค์เนี่ยนะไม่ได้ปิดกั้นใครเลยนะพี่เต้ย
อืม
เสียงอาดานเนี่ยมันไม่ได้ถูกกรอกอยู่ในหูของมุสลิมเดิมเท่านั้นนะพี่เต้ย
ครับครับ
ไม่มีนะแบบว่าเสียงอาดานมันจะแบบได้ยินเฉพาะมุสลิม
อ่าฮะอ่าฮะใช่ไม่ใช่เลย
แต่คือได้ยินหมดเลย
ได้ยินหมดเลย
แม้กระทั่งมุสลิมเองที่ได้ยินและไม่สนใจก็มี
อาจารย์กำลังจะบอกว่าการละหมาดคือการแสดงความรัก ที่เรามีต่ออัลลอฮ์ แสดงความขอบคุณที่เรามีต่ออัลลอฮ์
ถูกต้อง
โอ
ถูกต้อง
้
และมันมีนัยยะของการต่อสัญญาพี่เต้ย
ต่อสัญญาไงฮะ
คือคนเราเนี่ยอันนี้ในหลักการของศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับว่า
อืม
ทุกมนุษย์ทุกคนเนี่ยก่อนที่จะได้ วิญญาณจะไปสถิตอยู่ในครรภ์ของมารดาเนี่ย
ครับครับ
จะอยู่ในโลกแห่งวิญญาณก่อน
อืม
นักวิชาการบางท่านก็เลยได้บอกว่าโลกใบนี้เนี่ยนะไม่ใช่โลกใบนี้ชีวิตของมนุษย์เนี่ยนะ
ครับ
จะผ่านมา5โลกพี่เต้ย
ห้าโลก
5โลก
มีอะไรบ้างครับ
โลกแห่งวิญญาณ
อ๋อ
โลกในครรภ์มารดา
โลกในครรภ์
แล้วดุนยาโลกนี้นะครับ
นี่ที่เราอยู่นี่
แล้วก็โลกหลุมฝังศพ โลกแห่งความตายนะครับแล้วก็โลกอาคิเราะห์
อ๋อครับ อาคิเราะห์
5โลก
โลกนิรันดร์อืม
ที่เราจะต้องเผชิญในฐานะที่เป็นมนุษย์นะครับไอ้โลกแรกเนี่ยพี่เต้ยโลกแรกเนี่ย
ครับ อืม
ก็คือโลกแห่งวิญญาณเนี่ย
ใช่ใช่
ในช่วงเวลานั้นเนี่ยมีอายะกุรอานยืนยันนะในคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ย
อืมอืมอืม
ว่าพระองค์เนี่ยนะได้ยึดเอาจากไขสันหลังหรือจากสันหลังของอาดัมเนี่ยมาเป็นลูกหลาน ซึ่งเป็นนัยยะทางด้านวิทยาศาสตร์ด้วยพี่เต้ยว่า
ครับครับครับ
อสุจิเนี่ยที่มันจะหลั่งออกมาสำหรับผู้ชายแล้วก็ไปปฏิสนธิในครรภ์ของมารดาเนี่ยนะครับ มันมาจากไขกระดูกสันหลังด้วยนะ
อ๋อเหรอ
แหล่งกำเนิดอ่ะ
โอ้โหมีหน้าล่ะ
มันลึกมากเลยในด้านวิทยาศาสตร์นะครับ
มีหน้าล่ะคือ1,400กว่าปีใครจะรู้อ่ะ
ใครจะไปรู้พี่เต้ยแต่ในอายะกุรอานมีการพูดเนี่ยที่ไม่ได้ลงลึกในรายละเอียด
โอ้มาชาอัลลอฮ์ โอ้โห
ว่าเอามาจากหลังของอาดัมเนี่ยนะแล้วพระองค์ก็ได้ถามบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายเนี่ยว่าอะลัสตุบิร็อบบิกุมข้ามิใช่พระเจ้าของพวกเจ้าดอกหรือ
อืม อืม
ทุกดวงวิญญาณก็จะกล่าวว่าบาลาแปลว่าหาเป็นเช่นนั้นไม่แปลว่าพระองค์เนี่ยคือพระเจ้าของทุกดวงวิญญาณ
โอ
ทุกดวงวิญญาณยืนยันในเรื่องนี้
้ มาชาอัลลอฮ์
เพื่อไม่ให้มาเป็นข้ออ้างในวันแห่งการฟื้นคืนชีพเนี่ยว่าไม่รู้มาก่อนเลย
ฮะ อ
แปลืว่าทุกดวงวิญญาณต่างรู้มาก่อนแล้ว
ม โอ้ยนี่เป็นที่มาที่ไปของคำว่าศาสนาเดิมเลย
ศาสนาเดิมพี่เต้ย
กลับสู่ศาสนาเดิม
ใช่
โอ
ดังนั้นค้รับมุสลิมคนหนึ่งเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็มีหนึ่งในหลักการศาสนาที่ส่งเสริมคือการอาดาน
ครับ ครับ อืม
การอาดานมีอะไรล่ะก็มีการกล่าวอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์
ครับ อืม โอ้มีกอริมะอยู่ในนั้นด้วย
แปลว่ามันก็คือเป็นการประกาศกับเด็กน้อยเนี่ยที่เขากำลังผ่านจากโลกแห่งวิญญาณนะพี่เต้ย
อ่าฮะ
มาสู่ในโลกครรภ์
อ่า
แล้วก็ออกจากโลกของครรภ์มารดาเนี่ยมาสู่ในโลกของดุนยาเนี่ยนะ
อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และมุฮัมมัดคือรอซูลของพระองค์
ครับ ถูกต้อง
โอ
ถูกต้องเป็นการต่อสัญญาณวันนั้น
้ครับ โอ้โหมาชาอัลลอฮ์
ว่าหนูอย่าลืมนะลูก ว่าหนูเป็นบ่าวของพระเจ้านะลูก
อ่าถึงแม้มาอยู่อีกโลกหนึ่งแล้วนะ
ถึงแม้มาอยู่อีกโลกแล้วนะแล้วถึงแม้ว่าการมาอยู่อีกโลกหนึ่งสำหรับทุกชีวิตเนี่ยพี่เต้ยถือว่าอยู่ในฟิตเราะห์
โอ้ อยู่ในความธรรมชาติ
ธรรมชาติอันบริสุทธิ์ก็คืออิสลามมาแหละแปลว่าถ้าเด็กเสียชีวิตตั้งแต่ตอนนั้นนะเขาเป็นชาวสวรรค์
นั่นแหละ อ่าฮะ
เขาเป็นชาวสวรรค์
อัลฮัมดุลิลละห์
แต่ในหลักการอิสลามเนี่ยส่งเสริมให้พ่อแม่ทำหน้าที่ด้วย
ครับ
ไม่ใช่บอกว่าอ๋อในเมื่อเขาเป็นชาวสวรรค์ก็ปล่อยเลยไอตอนเกิดอะผ้าขาวแต่หลังจากนั้นอะ
อ่า เออ เออ อันเนี้ยต้องดูแล้วว่าเราจะใส่สีอะไรลงไปบ้าง
ใช่พ่อแม่กันนี่แหละจะเป็นคนแต่งแต้มสีสันต่างๆให้กับลูกนะครับดังนั้นการละหมาดเนี่ยมันก็เป็นการทบทวนชะฮาดะห์พี่เต้ย
อืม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  ครับ
ดังนั้นคนไม่ละหมาดผมเคยยกตัวอย่างนะครับว่า คนที่มีชะฮาดะห์คือคนที่มีกุญแจพี่เต้ย
อือฮึ
แล้วกุญแจเนี่ยนะก๊อปกันไม่ได้นะ
ครับ
มันดอกใครดอกมันนะ มันเหมือนกับลายนิ้วมือหรอพี่เต้ยที่เราจะสแกนมาเข้างานหรือว่าจะเข้าห้องที่แบบว่าเขาจะต้องใช้ระบบการสแกนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ เป็นอัตลักษณ์ของเรา
ของใครของมัน
ของใครของมัน
ชะฮาดะห์หรือกุญแจที่ว่านี่ก็ของใครของมันเหมือนกันเคยลืมกุญแจไหมครับ
อืม โอ้เคยครับ
เรามีรถกันเรามีบ้านกันบางทีเราลืมกุญแจนะ
ลืมครับ
เนื่องจากบางทีเราใช้ทุกวันเรายังลืมนะพี่เต้ยแล้วคนที่เขาไม่ได้ใช้ล่ะ
แน่นอนแน่นอน
หายไปไหนก็ไม่รู้แล้ว
ไม่มีด้วยไม่เห็นอยู่นะไม่รู้อยู่ตรงไหนเลยก็
ใช่ สิ่งที่ผมกำลังจะยืนยันก็คือเรื่องการละหมาดเนี่ยมันก็คือการเอากุญแจขึ้นมาทวนอยู่เสมอพี่เต้ย
มาชาอัลลอฮ์
ว่ากุญแจอยู่นี่นะกุญแจอยู่นี่นะอย่าลืมนะ
อย่าลืมนะ โอ
ถ้าคุณจะเข้าสวรรค์ของพระเจ้านะคุณก็ต้องไม่ลืมกุญแจนี้นะเพราะมันคือสิ่งหนึ่งที่อยู่ในการทบทวนของการละหมาดแล้วก็เป็นการต่อสัญญาด้วย
้ นี่อาจารย์พูดแค่นี้นี่พี่รู้สึกว่าพี่น้องที่กำลังสนใจอิสลามอยู่เนี่ย
อืม ครับ
คงอยากจะมาฟังแล้วล่ะ
อืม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 
เป็นเรื่องเล่าเป็นการเล่าไม่ใช่เรื่องโกหกนะเป็นเรื่องจริงแต่เป็นการเล่า
ครับครับ
ส่งผ่านมาทั้งจิตวิญญาณ
อืมอืมอืม
และเป็นเหตุเป็นผลซึ้งใจมากและเข้าใจบริบทต่างๆนี่แค่เรื่องการละหมาดอย่างเดียว
ครับ อืมอืม ครับ
ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องละหมาดไม่ใช่แค่ทำท่า
อืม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 
หันซ้ายหันขวาแล้วจบไม่ใช่
ครับครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องที่สนใจเนี่ยก็มาหาอาจารย์บุคอรีได้นะ
อืมอืมอืม
ทุกวันเสาร์นะครับมีทีมงานอีกหลายคนเลยนะฮะและมีเพื่อนๆรออยู่ 60 คนได้นะที่อยู่ที่นี่นะครับที่
ครับครับ ใช่ใช่
White Space แห่งนี้
ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลี้ยงข้าวฟรีด้วย
ฟรีด้วยครับฟรีด้วยครับ
<laughs> นะฮะมาเรียนได้ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนกระทั่งถึงบ่ายๆเลยนะครับพี่น้องก็มาร่วมได้ทุกเสาร์เลยครับ
อืมอืมอืม ครับ
อ่ะ ดีใจที่ได้ยินเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เราไปพักหัวใจกันหน่อยกับพี่น้องอีกท่านหนึ่งใช่ไหมอาจารย์
อีกท่านหนึ่งครับน่าสนใจ
เป็นใครยังไง
สตรีเหมือนกัน
สตรีมเหมือนกันนะวันนี้นะจัดเต็ม
สตรีเหมือนกันวันนี้เราสัญญาแล้วพี่เต้ยขอมอบให้สตรีเลย
โอ้โหวันของท่านเลยฮะเขาเป็นใครรับอิสลามมากี่ปีแล้ว
อืม ครับครับ ครับ
เราไปดูกันแล้วมาถ่ายกันชาวล็อกไปดูกันครับ
ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ฉันชื่อน้อยค่ะ อายุ 67 ปีค่ะ และชื่อแขกชื่ออิสระ ยันนะโอ้ยพี่ฉันชื่อน้อยค่ะ ชื่อแขกยันนะ ค้าขายทำเพื่อข้าวเหนียวปิ้งเพื่ออาหารใส่กล่อง ก็ขายไม่แพงหรอกแค่ 30 บาท
ครับผมแล้วก็อยู่กับหลานกี่คนอายุเท่า
อยู่กับหลานคนเล็กประมาณ 9
แล้วคุณแม่จริงๆเขาไปไหน
แม่จริงๆเขาไปไหนก็ไม่รู้ติดต่อไม่ได้ กลับสู่ศาสนาเดิม2อะไรนะ2 พ.ศ. 2560 ลองทายกันดูว่ากลับสู่ศาสนาเดิมกี่ปีคะ?